พ่อบ้านแม่บ้านสายซักหยุดดูคลิปนี้ใครใช้ผงซักฟอกเปลืองแนะนำนี่เลย SURE 7,000 กรัม ราคาหลักร้อยเท่านั้นนะ2ใบแดงนิดๆซักนานเป็นปี ผงซักฟอก SURE นะเขาหอมมากนะเพื่อนๆหอมกลิ่นติดทนนานแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของการเหม็นอับไม่มีแดดก็ไม่ต้องกลัวสูตรนี้เขาเป็นสูตรที่ หอมมากและที่สำคัญนะเพื่อนๆ เยอะขนาดนี้ 7,000 กรัม คิดว่า1ปีจะใช้หมดไหม ถ้าบ้านใครเนี่ยไม่ได้ใช้เปลือง มีคนไม่เยอะผมบอกได้เลยว่า1ถังแบบนี้นี่ใช้นานๆยาวเป็นปีแล้วใช้งบแค่2ใบแดงนิดๆเองนะใครที่อยากได้ต้องรีบดูเลย ส่งตรงจากแบรนด์นะอันนี้คือแท้เลยตรงจากแบรนด์ใครที่กลัวว่าจะได้ของปลอม ทำไมถูกจังอันนี้เราส่งตรงจากแบรนด์นะใครอยากได้รีบดูที่ตะกร้าก่อนราคาเปลี่ยนใครสั่งไปได้ราคาไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างไปผงซักฟอก SURE แท้ตรงจากแบรนด์ ใช้กันยาวๆนานเป็นปีรีบดูที่ตะกร้านะก่อนที่ราคาจะเปลี่ยน